เป็นวันแรกที่มีการเริ่มใช้นโยบายรถไฟฟ้า สี่สิบ บาทตลอดวัน ในรถไฟฟ้าสายสีแดงกับสายสีม่วง วันนี้เริ่มวันแรกนะครับ แต่ว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ยบ่นกันมาเยอะเหลือเกินว่าจากก่อนหน้านี้ที่เสีย ยี่สิบ บาทตลอดสาย วันนี้ประชาชนหลายคนนะครับที่กลับต้องไปเสีย สี่สิบสอง บาทนะครับตลอดสายนะและถ้าขึ้นไปยังอีกสายหนึ่งก็เสียอีก สี่สิบสอง บาทตลอดสาย ตรงนี้เป็นความสับสนวุ่นวายนะครับตลอดทั้งวันนี้จนมีกระแสเรียกร้องอยากให้นโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นผล ที่มาจากการไม่ประชาสัมพันธ์ การไม่ทำงานต่อเนื่องของรัฐบาลนะครับของกระทรวงคมนาคมในวันนี้ด้วยนะครับว่าถ้าประชาชนจะเข้าไปใช้ต้องใช้บัตร อี เอ็ม วี เท่านั้น ถ้าไม่ได้ใช้บัตร อี เอ็ม วี ต้องเสียค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นมา สิ่งเรียกร้องเหล่านี้นะครับที่พรรคเพื่อไทยก็ กราบขอบคุณนะครับคน พี่น้องประชาชนที่เรียกร้องบอกว่าให้เอานโยบาย ยี่สิบ บาทกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง ก็ขอยืนยันนะครับว่าถ้าพี่น้องประชาชนในกรุงเทพและปริมณฑล เลือกสสของพรรคเพื่อไทยมากขึ้นนะครับ จนเราได้มีสสและได้กลับไปเป็นรัฐบาล นโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน และครั้งนี้จะไม่ใช่แค่สายสีม่วงกับสายสีแดง เราจะให้ขึ้น ยี่สิบ บาทตลอดสายในทุกสี ก็เรียกได้ว่าถ้าพี่น้องประชาชนเดินทางนะครับจากจุดใดจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งไม่ว่าจะเปลี่ยนกี่สายกี่สีนะครับก็จะเสียค่าใช้จ่ายแค่ ยี่สิบ บาทตลอดสาย ขอเรียกร้องนะครับว่าให้รัฐบาลตอนนี้นะครับ ทบทวนกลับมาเอานโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราจะช่วยในการที่จะ บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนในการเดินทาง บรรเทาเรื่องของปัญหารถติด บรรเทาปัญหาเรื่องเกี่ยวกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้มีพี่น้องประชาชนใช้รถไฟฟ้าอยู่แค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้พัฒนาขึ้นนะครับเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเมืองใหญ่ๆทั่วโลกนะครับซึ่งถ้าถึงตรงนั้นพี่น้องประชาชนก็จะสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายนะครับแล้วก็ปัญหารถติดก็จะบรรเทาเบาบางไปมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ขอเรียกร้องนะครับ รัฐบาลในการบริหารงานอยู่ตรงนี้นะครับเอานโยบายดีๆของเราไปทำนะครับเรื่อง ยี่สิบ บาท แต่ว่า เอาไปทำแล้วไม่ใช่ว่าไปกวนทำจนมีประชาชนเดือดร้อนนะครับอุตส่าห์จะเอาไปต่อยอดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยการบริหารงานต่างๆเนี่ยประชาชน ก็บ่นกันมาเยอะมากนะครับก็อย่าให้มันเดือดร้อนแล้วก็เละเทะไปกว่านี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับปัญหาอุทกภัย ของพี่น้องประชาชนที่หาดใหญ่ วันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยก็ยังยังเปิดรับอยู่นะครับยังมีพี่น้องประชาชนส่งข้าวของต่างๆนะครับมาร่วมกันช่วยกันบรรเทา ปัญหาส่งแรงใจส่งแรงใจนะครับแล้วก็ส่งสิ่งของไปนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่ที่ภาคใต้นะครับ ที่พรรคเพื่อไทยก็ยังเปิดรับอยู่นะครับสามารถเอามาส่งที่พรรคเพื่อไทยก็ได้ที่ถนนวิภาวดีรังสิตหรือว่าประสานงานกับผู้เสนอตัวสมัครสสหรือว่าสกในกรุงเทพนะครับหรือว่าผู้สมัครสสในทั่ว ทั่วประเทศนะครับก็จะสามารถไปส่งตรงนั้นก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะมีการลำเลียงมาเพื่อที่จะไปส่งให้ถึงมือกับผู้ประสบภัยในภาคใต้อีกครั้งหนึ่ง อุทกภัยเกิดได้นะครับภัยอันตรายต่างๆเกิดได้นะครับแต่ว่าพอเกิดมาแล้วเราจะช่วยเหลือกันยังไงเราจะแก้ไขเป็นกันยังไงนะครับพรรคเพื่อไทยเราก็ส่งแรงใจนะครับให้กับพี่น้องชาวภาคใต้นะครับแล้วก็ขอกระตุ้นให้กับรัฐบาลในการ เข้าถึงปัญหาตรงนี้